ในอดีตเคยมีสตรีเชื้อพระวงศ์ไทยที่ลี้ภัยไปยังประเทศเขมรเพื่อหลบหนีความผิด สตรีท่านนั้นคือหม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดปราโมชธิดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนวรจักรธรานุภาพหรือพระองค์เจ้าปราโมชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและเป็นต้นตระกูลปราโมชมารดาคือหม่อมราชวงศ์ดวงใจ ท่านหญิงเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูผิวขาวผ่องสมชื่อใครเห็นใครก็รักเจ้าย่าของท่านหญิงคือเจ้าจอมมารดาอัมพาธิดาของพระยาอินทรอากรเจ้าสัวใหญ่ที่มีกิจการค้าขายร่ำรวยในสมัยนั้น พระองค์เจ้าปราโมชได้นำท่านหญิงถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่เด็ก พระองค์ก็ทรงโปรดปรานโดยเห็นว่าเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูจึงได้รับการเลี้ยงดูในวังเสมือนเป็นพระเจ้าลูกเธอพระองค์หนึ่งแต่คนในวังพากันค่อนขอดเรียกกันว่าลูกเธอปลอม การอบรมเลี้ยงดูพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวต่างจากการเลี้ยงดูตามแบบโบราณราชสำนักทรงโปรดให้พระเจ้าลูกเธอทุกพระองค์มีโอกาสใกล้ชิดตามเสด็จไปยังสถานที่ต่างๆจนทำให้ระเบียบปฏิบัติระหว่างฝ่ายหน้าและฝ่ายในไม่เคร่งครัดเหมือนก่อน ท่านหญิงจึงติดนิสัยเกเรเอาแต่ใจมาตั้งแต่เด็ก ดังที่พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเล่าถึงพฤติกรรมเกเรของท่านหญิงไว้ในหนังสือเรื่องโครงกระดูกในตู้ว่า ท่านเล่าว่าท่านเคยวิ่งเล่นกับพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอและพระเจ้าลูกเธออื่นๆเมื่อยังทรงพระเยาว์ทุกพระองค์จนเป็นที่คุ้นเคยผู้ที่ท่านป้าฉวีวาดคอยหาทางเล่นรังแกอยู่เสมอก็หาใช่ใครที่ไหนไม่คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเมื่อยังทรงพระเยาว์นั่นเองครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ามีพระดำรัสให้พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงขึ้นไปทรงหยิบของบนหอพระ ท่านป้าฉวีวาดก็แอบไปนั่งอยู่ข้างพระทวาร พอพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จกลับลงมาท่านก็ยื่นขาไปขัดพระชงพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงก็ทรงล้มและตกอัฒจันทร์ลงมาหลายชั้นเป็นเหตุให้สมเด็จพระจอมเกล้ากริ้วว่าซุ่มซ่ามเซ่อซ่าแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงก็ทรงนิ่งเสียมิได้กราบบังคมทูลฟ้องว่าใครเป็นต้นเหตุทำให้ท่านตกอัฒจันทร์แทนที่ท่านป้าฉวีวาดจะระลึกถึงพระเดชพระคุณท่านกลับเห็นว่าท่านเก่งเล่นรังแกเจ้าฟ้าพระราชมกุฎกุมารองค์ใหญ่ได้ เมื่อโตเป็นสาวท่านหญิงฉวีวาดเป็นสตรีที่งดงามและมีความคิดทันสมัยตามการเปลี่ยนแปลงของยุค แต่เป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายตามนิสัยที่เกเรมาตั้งแต่เด็ก พระองค์เจ้าคัคนางยุคนหรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากรโอรสในรัชกาลพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงหลงรักท่านหญิงได้ส่งเครื่องเพชรเครื่องทองมาเป็นของมั่นท่านหญิงฉวีวาดก็รับไว้และตอบรับจะแต่งงานกับพระองค์เจ้าคัคนางแต่พอมาทราบภายหลังว่าพระองค์เจ้าคัคนางมีหม่อมอยู่แล้วคือหม่อมสุนด้วยความคิดก้าวหน้าทันสมัยของท่านหญิงที่ต้องการมีผัวเดียวเมียเดียวแบบตะวันตก จึงยื่นคำขาดให้พระองค์เจ้าคัคนางเลิกกับหม่อมสุนแต่หม่อมเจ้าคัคนางว่าไม่สามารถทิ้งหม่อมสุนได้แต่จะยกหม่อมเจ้าฉวีวาดเป็นเมียหลวงพอได้ฟังตรงนี้หม่อมเจ้าฉวีวาดก็ได้แสดงอาการไม่พอใจ ผิดวิสัยกุลสตรีในสมัยนั้นท่านหญิงนำของมั่นทั้งหมดสาดออกไปทางหน้าต่างแล้วไล่พระองค์เจ้าคัคนางไป การแต่งงานจึงเป็นอันเลิกล้ม หลังการแต่งงานล้มเลิกความขุ่นเคืองในอารมณ์ของหม่อมเจ้าฉวีวาดก็ยังคงไม่ลดละ พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเล่าถึงอารมณ์โกรธของหม่อมเจ้าฉวีวาดว่า เมื่อท่านโกรธกับกรมหลวงพิชิตแล้วท่านก็เลยถือว่าท่านโกรธกับวังหลังทั้งวัง ท่านหญิงฉวีวาดประชดด้วยการไปสนิทสนมกับฝ่ายวังหน้าซึ่งกำลังมีเรื่องระหองระแหงกับวังหลวงซึ่งคนในวังหลวงยุคนั้นไม่มีใครกล้าทำเมื่อไปฝักใฝ่อยู่กับวังหน้านั้นหม่อมเจ้าฉวีวาดได้สมรสกับพระองค์เจ้าเฉลิมลักษณะวงศ์พระเจ้าราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นวรวัฒน์สุภากร โอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอนุชาของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ การปฏิบัติตนในฐานะพระชายาของหม่อมเจ้าฉวีวาดนั้น นับว่าล้ำสมัยไปมาก ดังที่พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เล่าว่าซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วก็มีศักดิ์ทางพระราชวงศ์สูงกว่าท่านป้าฉวีวาดเป็นไหนๆแต่เจ้าพี่เจ้าน้องท่านป้าฉวีวาด รวมทั้งตัวท่านป้าฉวีวาดเองกลับดูถูกท่านว่าเป็นเจ้าวังหน้าเสด็จลุงเฉลิมท่านทรงเป็นคนสงบเสงี่ยมเรียบร้อย รักพระชายาด้วยน้ำพระทัยจริงมิได้เคยขัดพระทัยท่านป้าฉวีวาดแต่อย่างไรเลยเวลาจะรับสั่งกับท่านป้าฉวีวาดก็รับสั่งด้วยถ้อยคำอ่อนหวานเรียบร้อยเรียกพระองค์ท่านเองว่าพี่ และเรียกท่านป้าฉวีวาดว่าเจ้าน้องทุกครั้ง มิได้เคยรับสั่งขึ้นเสียงกับท่านป้าฉวีวาดเลย ตรงข้ามกับท่านป้าฉวีวาดซึ่งมักจะรับสั่งก้าวร้าวเอากับพระสามีซึ่งท่านเรียกว่าองค์เหลิมเฉยๆและไม่ถูกพระทัยขึ้นมาก็เอ็ดอึงเอาง่ายๆ ในปีพุทธศักราชที่ 2417 เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงบรรลุนิติภาวะแล้ว ทรงบริหารราชการด้วยพระองค์เอง ปฏิรูปการปกครองโดยรวบรวมการเก็บภาษีมาอยู่ที่หอรัษฎากรพิพัฒน์ ซึ่งมีหน้าที่เป็นกระทรวงการคลัง ทำให้กระทบกระเทือนเจ้านายและขุนนางบางคน โดยเฉพาะกรมพระราชวังบวร ที่มีรายได้แผ่นดินถึง1 ใน 3 มีทหาร 2,000 นาย และมีข้าราชบริพารจำนวนมาก จึงมีปฏิกิริยาโต้ตอบด้วยการเตรียมทหาร และเรียกคนจากหัวเมืองที่ไม่ได้เป็นทหารเข้ามา เหตุการณ์ยิ่งตึงเครียดขึ้น เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นกลางดึกใกล้โรงเก็บดินปืนในวังหลวง และถ้าหากลามไปถึงโรงเก็บดินปืนอาจมีอันตรายถึงพระเจ้าอยู่หัวได้ เคราะห์ดีที่มีผู้มาเห็นและดับไฟได้ทัน เมื่อวังหน้าเห็นวังหลวงระดมคนมาป้องกันเหตุแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นในคืนนั้น กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญซึ่งเพิ่งได้รับบัตรสนเท่ห์ขู่ปรงพระชน จึงร้อนองค์หนีออกจากวังไปขอหลบอยู่ในบ้านนายโทมัสยอสนอก กงสุลอังกฤษที่เคยเป็นครูฝึกทหารวังหน้ามาก่อนทำให้ฝ่ายวังหลวงตกใจไปตามๆกัน ที่วังหน้าไปดึงอังกฤษเข้ามาเกี่ยว แต่ไม่ทราบว่าท่านหญิงฉวีวาดเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร ได้ร้อนองค์อีกรายขนทรัพย์สมบัติส่วนตัว พร้อมกับเอาคณะละครลำของเจ้าจอมอัมพาในรัชกาลที่2พระมารดาของกรมขุนวรจักรธรานุภาพศักดิ์เป็นเจ้าย่าของท่านหญิง คณะละครลำที่นำไปในเวลานั้น เป็นคณะละครชั้นครูของราชสำนัก ที่อยู่ในความควบคุมของท่านหญิงฉวีวาด รวมทั้งเครื่องแต่งกายและเครื่องดนตรีปี่พาทย์ครบ ลงสำเภาชักใบหนีไปเมืองเขมร ทางวังหลวงส่งเรือกลไฟตามไปทันที่พระสมุทรเจดีย์ปากน้ำ แต่เรือเกิดใบจักหัก สำเภาท่านหญิงจึงชักใบหนีไปได้ แม้หลักฐานในเรื่องวางเพลิงจะไม่ปรากฏว่าเป็นอุบัติเหตุหรือวินาศกรรม แต่การที่พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จออกจากพระนคร เลยเสาหินที่ปักเป็นอาณาเขตของกรุงเทพพระมหานครทั้งสี่ทิศไปโดยพลการ ไม่ได้กราบถวายบังคมลา ถือว่าเป็นความผิดขั้นกบฏ ฉะนั้นเมื่อท่านหญิงพ้นหลักเสาหินที่ปักไว้ก่อนถึงพระประแดงออกไป จึงมีโทษกบฏติดหลังไปด้วย กล่าวกันว่าท่านหญิงมีความทะเยอทะยานคิดการใหญ่ มีแผนจะยกกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ พระเชษฐาของพระองค์เจ้าเฉลิมลักษณะวงศ์พระสวามี ขึ้นครองราชย์แทน โดยมีกงสุลของมหาอำนาจเข้ามายุแยงให้แตกแยกกัน เพราะตามธรรมเนียมโบราณราชประเพณี ตำแหน่งวังหน้านั้นพระเจ้าแผ่นดินจะทรงพิจารณาแต่งตั้งเอง แต่สำหรับกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้ให้ความสนับสนุน จึงเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน ยิ่งเมื่อนายโทมัสยอสนอก กงสุลอังกฤษประจำประเทศไทย ได้ให้ความสนิทสนมและสนับสนุนวังหน้า ถึงขั้นจะยกวังหน้าให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกพระองค์หนึ่ง หรือไม่ก็แบ่งเมืองไทยเพื่อให้ได้ปกครองกันองค์ละส่วน และวังหน้าก็ทรงมีท่าทีเอ็นเอียงนับถือนายน็อกซ์อยู่มาก เมื่อท่านหญิงหนีโทษกบฏไปได้ กฎหมายในยุคนั้นได้ให้เอาตัวญาติสนิท เช่นบิดามารดามารับโทษแทน หม่อมราชวงศ์ดวงใจปราโมชผู้มารดา จึงถูกควบคุมตัวไปเฆี่ยน ถูกริบราชบาท และถูกจำคุกอยู่ราว1 ปี ทำให้หม่อมเจ้าคำรบ อนุชาของท่านหญิงฉวีวาด ซึ่งพระชนษาเพียง8 ปี ต้องขาดพระมารดา ถูกทิ้งให้อยู่ในบ้านแต่เพียงองค์เดียว ทั้งยังถูกยึดทรัพย์ไปหมด หม่อมยายซึ่งฐานะไม่ดีนัก มีอาชีพทำขนมขาย จึงนำไปอุปการะ ที่บ้านหม่อมยายมีพุทราอยู่ต้นหนึ่ง หม่อมยายจึงหารายได้เสริม โดยเย็บกระทงใส่พุทราให้หลานชายแบกถาดไปขายที่หน้าโรงหวย คนซื้อก็ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายคนขายเป็นหม่อมเจ้า เป็นถึงหลานปู่รัชกาลที่2 ต่อมาหม่อมเจ้าคำรบได้รับพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ได้เข้าศึกษาจนจบโรงเรียนนายร้อยทหารบก ได้เป็นแม่ทัพภาค2 เลื่อนพระยศเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบ และเป็นอธิบดีกรมตำรวจคนแรก ทั้งยังอบรมบุตรได้เป็นนายกรัฐมนตรีไทยถึง2 คน คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ขณะที่หม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดหนีไปเขมรนั้น สมเด็จพระนโรดมพรหมบริลักษ์หรือนักองค์ราชาวดี ซึ่งประสูติและเติบโตที่กรุงเทพ เป็นพระสหายในวัยเยาว์กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า รวมทั้งหม่อมเจ้าฉวีวาดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชา จึงทรงต้อนรับท่านหญิงอย่างดี ในฐานะเจ้านายไทยที่ไปพึ่งพระบารมี และที่หม่อมเจ้าหญิงฉวีวาดนำคณะละครไปก็มีจุดมุ่งหมายอยู่แล้ว เพราะนักองค์ราชาวดีทรงโปรดละครอย่างมาก ละครไทยคณะนี้จึงช่วยฝึกละครของราชสำนักเขมรให้รำแบบไทย จนเป็นต้นแบบละครเขมรมาจนปัจจุบัน เมื่อครั้งที่หม่อมเจ้าฉวีวาดหนีไปเขมรนั้น ได้ทิ้งปัญหาใหญ่ไว้ ซึ่งอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของสยามเป็นอย่างยิ่ง โดยสยามถูกเสนอให้แบ่งประเทศออกเป็น3ส่วน เมื่อกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ไปขอความคุ้มครองจากสถานทูตอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงวิตกว่าเรื่องจะลุกลาม จึงส่งเรือเร็วไปรับ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุญนาค ซึ่งพ้นตำแหน่งผู้สำเร็จราชการไปแล้ว ไปพักอยู่ที่บ้านสวนราชบุรี โดยทรงเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่ของแผ่นดิน ให้เข้ามาปรึกษาเรื่องนี้ สมเด็จเจ้าพระยาได้ไปเฝ้ากรมพระราชวังบวร ขอให้เสด็จกลับวัง ก็ได้รับคำตอบว่าได้มาอาศัยอำนาจกงสุลอังกฤษแล้ว ต้องคอยฟังกงสุลอังกฤษว่าประการใดก่อน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า จึงทรงมีพระราชหัตถเลขาไปถึงกรมพระราชวังบวร มีข้อความว่า ถึงกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ด้วยการเกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการใหญ่ไม่เคยมีเลย ฉันมีความเสียใจมาก เธอไปอาศัยอยู่ที่บ้านกงสุลอังกฤษนี้ด้วยเหตุใด ฉันไม่ได้คิดจะฆ่าเธอ เธอมีความหวาดหวั่นข้อใด เธอก็รู้อยู่เองว่าในแผ่นดินเราทุกวันนี้ ผู้ใดไม่มีความผิดใหญ่ที่ควรจะต้องฆ่าแล้ว ก็ฆ่ากันไม่ได้ โดยอาศัยความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง เธอมีความสะดุ้งหวั่นหวาดถึงชีวิต จะคิดการเกินไปดอกกระมัง หรือมีความผิดใหญ่อยู่ในใจ จึงได้มีความร้อนระแวงกัน นี่ก็ไม่มีความสำคัญเลย ไม่ควรจะเป็น ฉันไม่ได้โกรธเธอ เธอมาโกรธฉันข้างเดียว ฉันเสียใจนัก เธอทำการถึงเพียงนี้ จะพาให้เสียชื่อติดแผ่นดินไปทั้งสองฝ่าย ก็เธอจะคิดต่อไปอย่างไรจึงจะเป็นการดีการชอบ อย่าให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนหวั่นหวาดต่อไป การที่เป็นไปนี้ฉันก็ไม่ทราบชัด ต่อเจ้าคุณมาบอกว่าเธอกลัวฉันจะฆ่าเธอ การนี้ฉันไม่ได้คิดเลย ถ้าเธอคิดเห็นอย่างไร จะเป็นการเรียบร้อยสิ้นสงสัยเลิกแล้วเป็นการดี จงมีหนังสือเป็นสำคัญมาให้รู้ด้วย พร้อมลงนามในพระปรมาภิไธย ถึงตอนนี้โอกาสจึงเปิดช่อง กงสุลอังกฤษและกงสุลฝรั่งเศส เลยถือโอกาสสอดแทรกทันที เสนอให้แบ่งประเทศสยามออกเป็น3ส่วน คือส่วนตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า ส่วนตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาถึงแม่น้ำแม่กลอง ให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ปกครอง อีกส่วนจากแม่น้ำแม่กลองลงไปถึงแหลมมลายูของอังกฤษ ให้กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญปกครอง ซึ่งแน่นอนว่าผู้ปกครองสูงสุดของทั้ง3ส่วน ก็ต้องเป็นอังกฤษและฝรั่งเศสนั่นเอง ซึ่งเท่ากับสยามต้องตกเป็นเมืองขึ้น กงสุลอังกฤษยังได้มีใบบอกไปถึงผู้สำเร็จราชการเมืองสิงคโปร์ให้เข้ามาช่วยเจรจาเรื่องนี้ เซอร์แอนดรูว์คลาร์กผู้สำเร็จราชการสิงคโปร์ตัวแทนของรัฐบาลอังกฤษ จึงได้เดินทางมากรุงเทพทันที ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าก็ทรงต้อนรับด้วยดี และรับสั่งว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความขัดแย้งในราชตระกูล พระองค์สามารถจัดการเองได้ ไม่จำเป็นต้องแบ่งประเทศออกเป็นเสี่ยงๆ แต่คนไทยนั้นไม่ว่าจะเป็นใคร จะขัดแย้งกันอย่างไร ก็ยังเห็นชาติสำคัญกว่าอื่นใดทั้งหมด กรมพระราชวังบวรและสมเด็จเจ้าพระยาจึงไม่ยอมทำตามที่อังกฤษเสนอ กรมพระราชวังบวรทรงเห็นว่าเรื่องนี้จะบานปลาย จึงเสด็จกลับวัง ความตรึงเครียดค่อยคลายลง แต่เจ้านายและขุนนางต่างไม่พอใจการกระทำของกรมพระราชวังบวร ที่ไปดึงเอาต่างชาติเข้ามาแทรกแซงการเมืองภายใน และถือว่าเป็นการท้าทายพระราชอำนาจ จึงไปรวมตัวกันที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แสดงพลังความสามัคคี ทำการถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ด้วยข้อความที่เป็นความลับว่า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้ จะขอร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ตั้งใจทำราชการสนองพระเดชพระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้สำเร็จตามบรมราชประสงค์ทุกสิ่งทุกประการ และจะตั้งใจช่วยกันทำนุบำรุงพระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัว ได้สืบสันตติวงศ์ต่อไป มาดว่าจะมีผู้อื่นซึ่งมิใช่เป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นมาปกครองบ้านเมืองและแผ่นดินแล้วพวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะมิยอมทำราชการด้วยเป็นอันขาดพวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะดำรงอยู่ในสัตย์สุจริตไม่คิดหาผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นต้นว่าเบี้ยหวัดหรือเงินเดือนนอกจากที่ได้รับพระราชทานเป็นอันขาด ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะตั้งใจ ตั้งหน้าทำราชการสนองพระเดชพระคุณตามที่ได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณและถือน้ำพิพัฒน์สัตยาไว้แล้วนี้ จะมิประพฤติตนให้ผิดแก่ความสัตย์สัญญาต่างๆซึ่งได้ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาไว้ พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้เขียนลายมือตนเองไว้เป็นสำคัญแต่วันอังคารแรม8ค่ำเดือน8ปีมะเสงตรีศกจุลศักราช 1234 กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญก็เช่นเดียวกับวังหน้าองค์ก่อนๆทุกพระองค์คือสิ้นพระชนม์ไปก่อนวังหลวงในวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราชที่ 2428 สิริพระชนษา 48 ปี ในวันที่ 4 กันยายนปีเดียวกันพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีพระบรมราชโองการให้เลิกธรรมเนียมตั้งวังหน้าที่ยึดมาตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ส่วนหม่อมเจ้าฉวีวาดลี้ภัยอยู่ในเขมรตลอดสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นระยะเวลากว่า 35 ปี เมื่อขึ้นสมัยรัชกาลที่ 6 จึงกลับมาบวชชีอยู่พักหนึ่งก่อนสึกออกมาใช้ชีวิตสงบและสิ้นชีพิตักไสยขณะพระชนษา 80 ปี